ตายละ
พอพอไม่ต้องทำอะไรแล้ว พี่ถือไว้เฉยๆพี่ถือไว้เฉยๆ
เออ
ถือไว้เฉย
ต้องกดไหม
ๆไม่ต้องถือไว้เฉยๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นถือไว้เฉย
เอ้ ย อ้ายเจ็บ เจ็บ
ๆดิ
เอ้ย เอ้ย
ดูหนังดิ
เอ้ย
ทั้งหนังทั้งเล็บขึ้นทีเดียว มันม้วนเลยอะ
ทางนี้ไม่เจ็บ
โอ้ยโคนเลย
อืม
เล็บอยู่ยันโคนเลยพี่จ๋า
อืม
เล็บอยู่ยันโคนเลย จริงนะ
เอ้ย
เล็บอยู่ยันโคนเลย
สมัยนี้ไม่ต้องมีแล้วลูกอ่ะ
<laughs>
รุ่นรุ่นพวกเรา รุ่นแม่เรามีลูกดีก็ดีนะ
ใช่
รุ่นสมัยนี้
อือฮึ โอ้โหดูมันยันโคนเลยพี่นะ อืม โคนเลยลึกมากเลย อืมดูดิดูดิ
ดึงออกมา
โอ้
ดึงออกมา
ดูความม้วนของเขาดูดู
อืม
เล็บจิกลงไปลึกมาก อุ้ยอุ้ยอุ๊ยครีมจะร่วง โอ้ย เล็บมันจิกม้วนลงไปเลยอะ ได้เห็นชัดเลยใช่ไหม ได้เห็นชัดเลย ดูดิโบเลยอะ
อืม
นะโบเลย คือแบบ อือหือ โบเลย เบาเลยเนาะ